إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد قال الله تعالى وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين พี่น้องผู้มีเกียรติผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ จริงๆแล้ว มันน่าจะคุยกัน ในบรรยากาศที่เรากำลังดำเนินอยู่ ก็คือเรื่องของรอมฎอนเรื่องของภาคผลเรื่องของกุศลเรื่องของความผิดเรื่องของการแก้ไข และปรับปรุงตัวเอง แต่เผอิญว่าในช่วงเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีวิกฤตมีเหตุการณ์ ในระดับโลกนะครับที่เป็นที่สนใจของผู้คนโดย ทั่วกัน ไม่ว่าจะในระดับ ท้องถิ่นหรือในระดับชาติ นั่นก็คือเรื่องของ ประเทศของกลุ่มอ่าว ถามว่าเราต้องสนใจไหมเราไม่สนใจได้ไหมไม่สนใจก็ได้นะไม่รับรู้มันก็ไม่มีใครมาบังคับนะครับ แต่ว่ามันเป็นข่าวสาร มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่เองที่คนอยากจะรู้ มันเป็นเรื่องความต้องการที่อยากจะรู้ของเรา และยิ่งถ้าเกี่ยวโยงกับมุสลิมด้วยแล้วยิ่งอยากรู้เยอะกว่าเก่า ถ้าไม่เกี่ยวกับมุสลิมนี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พอมาเกี่ยวกับมุสลิมเกี่ยวกับอิสลามยิ่งเพิ่มอะไรความอยาก เพราะฉะนั้นข่าวที่เราได้รับมันก็มาหลากหลาย มาจาก มุสลิมเราตรงๆก็มีมาจากฝรั่ง ที่ไม่มีอคติก็มีที่มีอคติก็มี และที่บ้านเราก็จากหนังสือพิมพ์ใช่ไหมจากทีวี เพราะฉะนั้นข่าวจะตรงไม่ตรงก็อยู่ที่คนเต้าข่าว เขามีภาษาเขาเรียกเต้าข่าวแปลว่าอะไรที่มันเกินจริงเนี่ยเขาเรียกเต้า แบบนี้เติมซะหน่อยต่อซะนิดนึงอันนี้เขาเรียกเต้าข่าว หลายคนก็ได้ข้อมูลที่แตกต่างกันแต่เวลามานั่งคุยกันก็ จะเถียงกันแล้วสิเพราะว่าข้อมูลไม่เหมือนกัน เราเชื่อเลย ก่อนที่จะไปถึงลงลึกในรายละเอียดพี่น้องครับ มันมีอยู่สองข้อที่ต้องพึงระวังข้อแรกเลยเนี่ยท่านรับข่าวจากใคร ถามว่าแล้วก็ยังไงมันเกี่ยวอะไรอ้าวก็มันโยงกับความเชื่อของท่านนั่นแหละ อินจากุมฟาซิกุมบินะบะอินฟะตะบัยยะนู ถ้าไอ้คนเอาข่าวมาให้เนี่ยมาอยู่ในคุณสมบัติที่เรียกว่ามีอาดาละห์มีความน่าเชื่อถืออย่าเพิ่งไปเชื่อกรองก่อน แต่ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ย พอเห็นสำนักข่าวใหญ่หน่อยก็เชื่อเลย มันก็นี่ไงทีวีว่า ทีวีโกหกได้ไหม ได้ไหม หนังสือพิมพ์ทุกฉบับทุกวันเนี่ย เวลาถ้าไม่เคยเป็นข่าวเนี่ยหรือว่าไม่เคยอยู่ในสถานการณ์ที่ตกเป็นข่าวเนี่ยท่านอ่านก็เพลินเนี่ยแต่ถ้าท่านเป็นเหยื่อเนี่ยท่านไปอ่านแล้วมันไม่ได้จริงนะมันเกินนะเนี่ยมันไม่รู้มันมั่วนี่วะสังเกตไหม ผมเจอกับคนที่ตกเป็นข่าวหลายคนบอกที่หนังสือพิมพ์เขียนมันมั่ว มันเกินมันก็มีอยู่บ้างแต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเขามาเขียนเฉพาะที่เขาได้ข่าวเขาจะเอาอะไรไปขายล่ะพี่น้องครับ เห็นไหมเขาต้องเติมกันนิดๆหน่อยๆเอาไป วันนี้ท่านรับข่าวจากใครท่านพิสูจน์ตรวจสอบอย่าเพิ่งไปเชื่อ จากุมฟาซิกุมบินะบะอินฟะตะบัยยะนู กรองซะก่อนเพราะนั้นอิสลามสอนให้เป็นสำนักข่าวกรองมาตั้งแต่เกิดละตั้งแต่ 1,400 กว่าปี ไม่ได้แปลว่าทุกข่าวที่มากระทบหูท่านและท่านต้องเชื่อ คนแรกข้อแรกหนึ่งคนที่นำมาเนี่ยใคร โอ้คนน่าเชื่อถือเนื้อข่าวมันน่าเชื่อถือไหม ไม่ได้แปลว่าไอ้คนน่าเชื่อถือนำมาให้แล้วก็ต้องเชื่ออีก เพราะว่าบางอย่างอาจจะพลาด อาจจะผิดอาจจะเผลอเลย เราต้องรู้จัก ต่อมาเป็นไง เพราะว่า ถ้าเราไปเชื่ออะไรรุ่มร่ามไปเชื่ออย่างไม่มีการ กลั่นกรองให้ดีและอันตุซีมุกอมัมบิจาฮาละ มันก็จะไปทำร้ายคนอื่นเขาตุซีมุกอมัมบิจาฮาละด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ว่าตุสบิฮุอะลัมมาฟะอันตุมนาดิมีนต้องมานั่งเสียใจทีหลังพี่น้องครับ จะประเทศไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ในตะวันออกกลางส่วนใหญ่เป็นประเทศมุสลิมไหม เป็นถ้าจะพูดถึงมุสลิมคนหนึ่ง สิทธิของเขามีเพียบเลยณที่อัลลอฮฺตะอาลา อีกประเทศหนึ่งเอาก็เป็นมุสลิมเอาก็มีสิทธิที่คุณต้องควรระวัง ว่าจะไปเกินไปล่วงไปล้ำไปถ้าไม่มีข้อมูล มินฮุสลิลอิสลามมิลมัรอิตรกุฮุมาลายะนี อิสลามของคุณจะดีได้เนี่ยจะสมบูรณ์ได้เนี่ยพึงระวังให้ทิ้งสิ่งที่ ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ แต่ถ้าคุณรู้ ว่าไอ้ บ้านเนี้ยไอ้คนเนี้ยหรือประเทศเนี้ยมันไปซอนเลย คุณรู้นะคุณมีหลักฐานคุณมีหลักการชัดเจน บทบาทคุณก็จะเปลี่ยนไปจากคนที่นั่งดูเฉยๆเปลี่ยนไปยังไง อุนซุรอะคอกะซอลิมันเอามันลูมา แปลว่าคุณต้องช่วยแล้วช่วยใครอ่ะช่วยคนที่ทั้งซอเลม ทั้งคนที่อาธรรมเขา และคนที่ถูกซอเลม แต่เมื่อยังไม่รู้ นิ่งเฉย แต่ถ้ามีข้อมูลรู้ชัดเจนว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ถูกไอ้นี่มันเอาเปรียบเขานี่ว่าถูกป่ะเอ๊ะไอ้นี่มันโกงเขานี่ว่าเอ๊ะไอ้นี่มันให้ร้ายเขานี่ว่าหลักฐานชัดเจนคุณต้องช่วยทั้งคู่ช่วยคนซอเลมแปลว่าช่วย หยุดเขาไม่ให้คนซอเลมคนอื่น ช่วยคนที่ถูกซอเลมแปลว่าอะไรอะไรที่เป็นสิทธิของเขาที่ควรได้รับต้องได้รับไปช่วยเอามาส่งมอบให้กับเขา เกียรติเขาศักดิ์ศรีเขา นี่คือหลักการพี่น้องครับ โองการอัลกุรอานที่ผมยกไปเมื่อกี้ข้างต้นพี่น้อง มีเนื้อหาเกือบครอบคลุมในสิ่งที่ผมพูดทั้งหมด เมื่อมุมินสองกลุ่มทะเลาะกันตีกัน เข่นฆ่ากันฟะอัศลิฮุบัยนะฮูมา นั่งดูเฉยๆธุระไม่ใช่ อัลลอฮ์สั่งอย่างนั้นนะ เมื่อเราเห็นมุสลิมสองกลุ่มตีกันเนี่ยให้มุสลิมกลุ่มอื่นนั่งดูเฉยๆปล่อยมันฆ่ากันนะจนถึงที่สุด อย่างนั้นใช่ไหม ในกุรอานพี่น้องครับไหนล่ะที่บอกเราต้องตามกิตาบุลลอฮ์เราจะต้องตามซุนนะห์วันนี้กิตาบุลลอฮ์มาแล้วครับบอกว่าฟะอัศลิฮูบัยนะฮูมา คุณต้องเป็นเจ้ากี้เจ้าการ ไปหยุดยั้งหรือไม่ก็ไปอะไรให้เขาดีกัน ต้องมีส่วนร่วมมุสลิมทุกคนต้องมีส่วนร่วม แต่ถ้าคุณไม่มีกำลังคุณไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถอันนั้นอีกเรื่องแต่ถ้าคุณมีศักยภาพคุณมีกำลังคุณมีความสามารถคุณต้องเจ้ากี้เจ้าการคนข้างบ้านตีกันเรานั่งดูเฉยหัวเราะไม่ใช่ต้องห้ามนะ ฟะอัศลิฮูบัย นะฮูมา ฟะอินบะกัดอิฮดาฮุมาอะลัลอุครา มีแล้วครับ เกลี่ยไกลเกลี่ยเยอะๆเลิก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  ตอนนี้เราจะรู้แล้วว่าสองคนที่ทะเลาะเรื่องอะไรเรานี่จะรู้แล้วว่าใครผิดใครถูกเพราะถ้าเราไม่เข้าไปเราไม่รู้เด็ดขาด ถ้าเราเข้าไปไกล่เกลี่ย ก็จะรู้ว่าใครแค่ไหน เมื่อ ยุติแล้วหยุดแล้วเกิดอีกคนหนึ่งละเมิด ผิดสัญญาถูกไหมไอ้ที่ตกลงกันไว้แล้วเนี่ยตรงอย่างนี้ไม่ผิดสัญญาละเมิด อัลลอฮ์ก็บอกงั้นก็ปล่อยให้มันตีกันใหม่แล้วมันก็อยู่เฉยๆอย่างนั้นใช่ไหม ไม่นะพี่น้องครับ ฟะกาติลุลลตียับกี ต้องไปจัดการกับไอ้คนที่มันละเมิดต้องเข้าต้องไปออกหน้าเลยเนี่ย สองคนตีกัน อย่าศึกมีกฎมีเกณฑ์อีกคนหนึ่งละเมิดข้อสัญญาท่านจะอยู่ฝั่งไหน ไม่ใช่กระโดดไปอยู่ฝั่งพวกไม่ใช่กระโดดไปอยู่ฝั่งพี่ไม่ใช่กระโดดไปอยู่ฝั่งน้องไม่ใช่ต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเล่นงานคนที่ ละเมิดเขากุรอาน ไหนเราจะตามกิตาบุลลอฮ์ไหนเสนอแน่มาหน่อยดิ นะครับ แต่กฎข้อนี้ไม่ได้เอามาใช้เลย จะเลือกก็มา จะเลือกเข้าข้างก็เพราะอะไรพวกกูกูจะเลือกเข้าข้างมันญาติกูกูจะเลือกเข้าข้างไอ้นี่มันได้ประโยชน์มันให้ประโยชน์กูเท่านั้นเอง เพราะนั้นพิสูจน์ตัวท่านเอง ฮัตตาตะฟีอะอิลาอัมริลลาห์ จนกว่ามันจะกลับมาสู่ ศาสนาของอัลลอฮ์ ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดเพราะไอ้การชี้ชัดตัดสินเนี่ยมันต้องไปบนหลักการนะเฮ้ยเองมันผิดมันตามหลักการมันไปเมื่อ ไกลเกลี่ยเมื่อยอมเมื่อยุติแล้วเนี่ยเกิดไปละเมิดชาวบ้านเขาอีกทุกคนทั้งหมดต้องรวมหัวกันจัดการคน ละเมิดไม่ใช่แปลว่ามึงงอมืองอเท้า มันพวกเราทะเลาะกันนะพวกเราอะไรนะแหมยิวมันก็ดีใจนะโอ้ยนะมัน ตกลงจะทำไงอิสลามสอนให้งอมืองอตีนอยู่เฉย โดยที่ไม่ต้องไปเข้าข้างใครทั้งสิ้นท่านคิดผิด เดี๋ยวนี้มีมาใหม่แล้วประธานโทษขอเหน็บแนมหน่อยตั้งใจจะเหน็บแนมหน่อยจริงๆแล้วอยากจะด่าด้วยซ้ำเป็นเดือนรอมฎอน บางคนเนี่ย ไปเขียนเขาเรียกชักใบเรือขวยเรือเสีย พี่น้องเรามีปัญหาจริงในต่างประเทศทีนี้เผอิญว่ามันมีคำถามเอาแล้วยังไงแล้วยังไงทุกคนหลายคนหลายกลุ่มด่าประเทศซาอุดิอาระเบียพี่น้อง ยุติธรรมไหมล่ะ ด่าฮะผมใช้คำว่าด่า คบกับยิวคบค้ามุสลิมไหนล่ะข้อมูลไม่มีได้ยินมา แล้วคนเขาเท่าไหร่เนี่ยผมไปสลิมเขาว่า ก็นี่ไงไอ้ทำไปซาอุอ๋อทำไปซาอุแปลว่าตกมุรตัดเลยเหรอคนที่ต้อนรับตกมุรตัดกลายเป็นกาเฟรหมดเลยเหรอ ก็นี่มันเอาสตังค์ให้อเมริกันเขาไม่บ้าขนาดนั้นเขาก็ฉลาด ถ้าเขาบ้าขนาดนั้นเขาประเทศเขาหมดไปนานแล้ว ข้อกล่าวหาทั้งนั้น ผมถึงจัด บรรยายในงานของ มูลนิธิอนุสรณ์บอกทำไปเยือนซาอุดีและซุนนีได้อะไรพี่น้องครับ เขาเอาประเทศมุสลิมทุกประเทศเกือบทั้งหมดอ่ะ มาพบกับไอ้ทรัมป์ที่มันเป็นประธานาธิบดีไอ้กันนี่แหละบอกว่าที่คุณคิดคุณเข้าใจว่าอิสลามไม่จริงคุณรู้ไว้ซะก่อนว่ามันคือพวกหัวรุนแรง เขาทำดีแล้วเขาทำผิด ไอ้ว่ามันเข้าใจผิดอิสลามอ่ะ และเสร็จแล้วผมเองเนี่ยกับพี่น้องของผมเนี่ยโอ้โห20-30 ประเทศเนี่ยผมจะสู้กับไอ้คนที่มันฆ่าคนไม่เลือกเป็นผักเป็นปลาไอ้คนหัวรุนแรงคุณจะว่ายังไงคุณจะสนับสนุนไหม ไอ้นี่บอกเอาสิเอาสิ เอาอย่างนั้นไม่เป็นไรผมไม่ขอคุณฟรี ผมจะตั้งกองกำลังขึ้นมาโดยมีทหารไม่ต่ำกว่า 36,000 นาย 7,000 นายที่ริยาดเลย นี่แหละแล้วก็จะเอามาจากพี่น้องมุสลิมเกือบทุกประเทศนี่แหละแล้วเวลาที่จะต้องใช้เนี่ยก็จะได้มีทั้งกำลังพลและมีกำลังอาวุธเอาละขอให้คุณอย่ามาขวางกันแล้วกันอาวุธผมไม่เอาที่ไหนของคุณก็ได้ คุณก็ได้ประโยชน์ ผมซื้อมา แล้วไปด่าเขาพี่น้องครับไม่รู้อีโนอีเน เอาไว้กันใครกันคนที่เรียกว่าไอซิสดาอิสและทุกๆหน่วยและองค์กรลับที่ก่ออะไรความวุ่นวายเกิดขึ้นในโลกมุสลิมทุกวัน แล้วไม่รู้อีกหน่วยนะครับเยี่ยวคบเยี่ยวท่องกันมาเหมือนนกแก้วนกขุนทอง และที่ผมบอกว่าผมอยากจะอะไร จะเหน็บแนมก็คือ พี่น้องครับ นี่เดือนรอมฎอนท่านอ่านกุรอาน ท่านถือศีลอดท่านไม่ทำชิริกท่านมีอะไรเตาฮีด แค่นี้ท่านก็ได้เข้าสวรรค์แล้ว ได้เข้าสวรรค์แล้วเอาแล้วไง มีไหมที่ถ้าไม่รู้การเมืองแล้วจะตกนรก อันนี้เขาเรียกประทานโทษมือไม่พายเอาเท้ารานะ ต้องว่างั้น ทำไมอ่ะ มีคนด่าประเทศซาอุดิอาระเบียเฮโลไปเชียร์อะไร คนอื่นๆที่ตรงกันข้าม ถูกอาธรรมปะวะ ถูกอาธรรมอัลลอฮ์สั่งว่าให้อยู่เฉยๆเมื่อกี้เนี่ย ถ้าคุณมีความรู้ความสามารถจะปกป้องจะชี้แจงคุณต้องทำไหม แล้วทำไมโต๊ะครูบางคนถึงได้เบี่ยงเบนประเด็นไปซะอย่างนั้น แล้วก็คนชาวบ้านรู้เท่าไม่ถึงการก็อย่างนั้นกูไม่สนละอย่าทำร้ายซาอุดีกันผมบอกได้เลยพี่น้องครับ วันที่คำว่ายาฮุเซนติดกะบาเมื่อไหร่น้ำตาพวกเองจะเช็ดหัวเขา เขาประกาศ กองกำลังในอิรัก อาสาสมัครสร้างขึ้นมาเพื่อจะปกป้องสถานที่ที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรมุกอดดะซาต เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาของเขา เพราะไอ้พวกไอซิสดาอิช เวลายึดได้มันเผาโน่นเผานี่เผานั่นเขาก็เลยรับอาสาสมัครกลายเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่ง ที่ได้รับการสนับสนุนจากอะไร คนที่เป็นชีอะห์อาวุธเหนือกว่ารัฐบาลอิรักอีก แล้วทำไงเขาบอกว่า เป้าหมายต่อไปที่เขาจะยึดก็คือกาบะห์พี่น้องเคยได้ยินไหม แล้ววันนั้นเราไปทำฮัจญ์เป็นไงนี่เจาะหัวนี่ เลือดเต็มลานกาบะห์ท่านจะเอาไหมล่ะ เพราะเขายึดแล้วอ่ะ เขาประกาศไปแล้วว่าเขาจะยึดให้ได้ เพราะตอนนี้เขาตีล้อมอยู่ ตีล้อมไหนเยเมนเขาได้ไปแล้วอิรักเขาได้ไปแล้วซีเรียเขาได้ไปแล้วตอนนี้ในประเทศซาอุก็มีการลุกฮือขึ้นนะ เรียกว่าสร้างความรุนแรงประกาศโอ้โหจะล้มระบอบโน่นระบอบนี่จนกระทั่งซาอุต้องจับหัวหน้าไปกุดหัวกบาลคนหนึ่งจำได้ไหม ที่มีเรื่องมีราวอะ แล้วทุกวันนี้เราไม่รู้เรื่องพี่น้องครับ อย่าไปยุ่งใครจะด่าใครเรื่องของมัน แล้วเราอ่านกุรอานแล้วก็เอาบุญอย่างเดียว นั่นคือวิถีคิดของคนในยุคปัจจุบันขอตำหนิ ถ้าท่านไม่รู้ไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไรท่านไม่ทำก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่เฉยๆ ดฟาดิอุนฟีซุลุมาติไลลินตะจาวบัตดัลอะลัยฮาซาตุฮะฮัยตัลบะฮร คนเราเนี่ยนะ มีดีไม่มีดีปิดปากไม่มีใครรู้ว่าเราน่ะแค่ไหน แต่ถ้าเอ่ยปากทีไรเขารู้เลยว่ากึ๋นน่ะไส้มีกี่คน ใช่ไม่ใช่ อาหรับเปรียบเหมือนกบในยามกลางคืน ทำไมกบมันไม่ร้องหรอกครับกลางวันมันแปลกร้องคืนเอามาแปลมาแปล อ้าวแล้วก็ยังไงอ่ะก็งูก็เลยรู้ไง รู้ว่าอ๋อมึงอยู่ตรงนี้เอง เพราะนั้นงูก็ไปขบกัดกินตาย ทำนองเดียวกัน ถ้าเราไม่รู้เรื่องอะไรก็อยู่เฉยๆอย่ามาชักใบให้เรือเสีย ผมบอกกับ ทุกท่านนะครับว่าผมเรียนมาจากซาอุก็จริงแต่ผมไม่ได้รับอะไรสนับสนุนไม่ได้กินเงินเดือนเหมือนหลายๆคนที่กิน และถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีหรือ10 ปีเห็นจะได้ไม่ได้เคยเดินเข้าไปในสถานทูตแม้แต่นิดเดียวเพราะผมไม่สนิทหรือว่าไม่รู้จักใครเป็นคนรุ่นใหม่หมด แต่ถามว่า โลกใบนี้ มักกะอยู่ไหนมะดีนะห์อยู่ไหน ตอบผมมาคำหนึ่ง บางคนบอกโอ้ยรัฐบาลซาอุกาเฟร อย่างนั้นเองก็ไปทำฮัจญ์ประเทศกาเฟรสินะ คิดได้ไงอ่ะ คนซาอุเนี่ยกาเฟร แล้วก็อิหม่ามฮารอมอ่ะก็กาเฟรแล้วไปฮัจญ์ที่ไหนซาอุแล้วเวลาละหมาดตามใครก็อิหม่ามนั่นแหละแล้วตกลงยังไงก็ละหมาดตามหลังกาเฟรบ้าหรือเปล่า วะลียาซุบิลลาห์ พี่น้องครับ ผมก็เลยเขียนบทความเล็กๆผมบอกว่าที่ผมออกมาชี้แจงอะไรเนี่ย ผมมีหน้าที่ น้อยนิดก็คืออย่างน้อยก็ ปกป้องประเทศเตาฮีด ผมเขียนไว้10 ประการแต่ไม่ได้แค่นั้นหรอกครับ ข้อแรกเลยเนี่ยไปหามา มีประเทศไหนในโลกที่ไม่มีโบสถ์ไม่มีอะไร ไม่มีโบสถ์ไม่มี สถานที่ที่เป็นอะไร ทางศาสนาของศาสนิกอื่น ผมไม่อยากจะเอ่ยนะครับ ไอ้ที่เราบอกโอ้โห กาตาร์อะไรต่ออะไรเดี๋ยวตุรกี สถานทูตอิสราเอล มีเกือบทุกประเทศในโลกและประเทศที่เขาเชียร์กันอยู่ทุกวันที่เขาชมอยู่ทุกวันมีสถานทูตอิสราเอลแต่ประเทศที่เขาบอกว่าคบกับยะฮูดคบกับอิสราเอลไม่มีสถานทูตอิสราเอลพี่น้องจะเชื่อใคร ซาอุดีไม่มีนะ แต่ไอประเทศที่บอกว่าเฮ้ยเขาต่อสู้เขาว่าจะมีสถานทูตอิสราเอล มันสลิ่มกันเกินไปพี่น้องครับ จริตมากๆใช่ผู้นำซาอุพบกับอเมริกาพบกับรัสเซียเรื่องการเมืองระหว่างประเทศเขาเดิน แต่เขาไม่เคยต้อนรับ ปุโรหิตของยิว นักบวชของยิวที่มอบของกันไปมอบของกันมากอดกุจุบกันพี่น้องไปเปิด YouTube ดูไอ้ประเทศที่เขาบอกว่าแจ๋วสู้กับยิวทำหมดแล้วนะ ทำหมดเลยทุกคนทำหมดยกเว้นซาอุยังไม่ได้ทำแต่เขาบอกซาอุคบยิว พี่น้องไปเปิดดู ใน YouTube คนเลยเขียนง่ายๆเลยภาษาอังกฤษภาษาอาหรับภาษาไหนก็ได้ หรือภาษาไทยก็อาจจะมีแล้วด้วย ประเทศเตาฮีดพี่น้องครับ อ๋อไอ้นี่มันปกครองด้วยระบบโน่นระบบนี่ระบบนั่นประทานโทษไอ้ประเทศที่คุณเชียร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยมีประเทศไหนประกาศใช้ระบบคอลิฟะห์หรือยังอย่างเอาแล้วคุณจะมาจี้อะไรซาอุดี คุณมองเห็นแต่ในโลกนี้มีประเทศซาอุดีประเทศเดียวที่ต้องใช้ระบบนี้ถ้าประเทศอื่นใช้ไม่เป็นไรใช้ระบบไหนได้หมดผมรักหมดยกเว้นซาอุดีจะใช้ระบบ กษัตริย์ผมเกลียด ยุติธรรมเหรอ อิดะกุนตุมฟะอดิลูเมื่อจะพูดให้มีความอาดาละและไหนละความเป็นมุสลิมที่ทรงความยุติธรรม พี่น้องครับไอ้คนที่ชี้นิ้วด่า ผมไม่ชอบเลย ระบบกษัตริย์ ระบบกษัตริย์ ไม่ชอบนบีดาวูดเป็นกษัตริย์ป่ะ แล้วปกครองมุสลิมป่ะนบีสุไลมานเป็นกษัตริย์ได้ป่ะ แล้วปกครองมุสลิมป่ะเอาเองด่านี่แล้วด่านบีด้วยไหม สุไลมานดาวูดต้องด่าด้วยไหม เป็นนบีของอัลลอฮ์ อารมณ์ล้วนๆเกลียดโดยไร้เหตุไร้ผลตกเป็นเหยื่อของอะไรพวกรอเฟฎอ คนที่กุกระแสข่าวเท็จขึ้นมามากมายก่ายกองขนาดว่าไอ้อะไรทรัมป์หรืออะไรเนี่ยไอ้ฝรั่งอะไรเนี่ย ขึ้นร้องเพลงบนเวทีดีดกีตาร์กับนักร้องเขียนเลย แหม นี่อะไร วงดนตรีฝรั่งก็ร่วมดนตรีซาอุดีต้อนรับทรัมป์ที่ริยาดกระหึ่มเมืองพี่น้องครับข้างหลังเขียน MBC สำนักงานอยู่นู่นอยู่ดูไบนู่นอิมิเรต สมองไม่มี ตามทันที เพราะตั้งใจกูจะด่าอยู่แล้วหาว่าจัดที่ริยาด สำนักงาน หรือช่องของ MBC อยู่นู่นอยู่ดูไบนู่น เหมือนกับว่าช่อง7เราตั้งอยู่ไหนแล้วเขาถ่ายทอดสดนึกออกไหม มันอยู่ที่ไหนอยู่ริยาด เขาว่ามางี้กูว่าต่อพวกเกียรติซาอุดี ถามว่าผมได้อะไร ผมหวังว่าผมจะได้บุญจากอัลลอฮ์ไม่มากก็น้อย การปกป้อง อย่างน้อยสุดคนที่ถูกอาธรรม อย่างน้อยสุดนะแต่ซาอุดีไม่ใช่แค่นั้น ซาอุดียังเป็นประเทศที่ดำรงไว้ ซึ่งหลักเตาฮีด บ้านนี้เมืองนี้ไม่มีโบสถ์ไม่มีวัดไม่มีศาสนสถานของ ศาสนาใดทั้งสิ้น ถ้าจะไปดูกาตาร์มีทั้งโบสถ์คริสต์มีทั้งโบสถ์ยิวจะไปดูตุรกีเพียบเลยครับจะเอาของใครอ่ะ มีครบหมดละ แต่ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยท่านกำลังด่าท่านตกหลุมพรางชัยฏอนใช่ไหมไปตอบเดือนรอมฎอนกลับไปบ้านไปนอนคิดซะสัก3 ชั่วโมง ว่าทุกคำที่หลุดออกจากปากท่านท่านกำลังทำร้ายประเทศที่รักษาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซึ่งเป็นอุดมการณ์สูงสุดของศาสนาอิสลาม ใช่ไหม รอมฎอนท่านบวชท่านยังหวังบุญจากอัลลอฮ์แต่ในเวลาเดียวกันท่านกำลังเป็นแนวร่วมไกลๆของคนที่กำลังบ่อนทำลายลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่อีกประเทศหนึ่งเขาพยายามรักษาคำคำนี้ไม่ให้มีชิริกไม่ให้มีสิ่งปนเปื้อนอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม